ผมได้ Tecno Spark ยี่สิบ Series มา สาม รุ่นเลยนะ แรมจุใจให้ความบันเทิงเต็มอิ่ม Tecno Spark ยี่สิบ C ตัวนี้อยู่ใน rate สามพัน rate สามพัน ทำเครื่องสวยขนาดนี้เลยเหรอ Tecno Spark ยี่สิบ โอ้โห ดูดิ ตัวนี้ไม่เกิน สี่พัน ไม่เกิน สี่พัน นะทุกคน ไฮไลท์ของรุ่นนี้ Tecno Spark ยี่สิบ Pro อยู่ใน rate ห้าพัน ยังไม่พอนะ มีรุ่นแรม สิบสอง กิกด้วย รุ่นแรม สิบสอง กิก ตัวแรมนี่มา สิบสอง เลยนะ ยังไม่บวกแรมเสริมด้วยนะทุกคน ยังโหดอ่ะ และนี่คือ Tecno Spark ยี่สิบ Series ตัวที่ผมเอามารีวิวนะ จะเป็นรุ่นแรม แปด กิก บวกแรมเสริมอีก แปด กิก รวมเป็น สิบหก กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ถ้าเป็นรุ่นแรม สิบสอง กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก เก้า กิก รวมเป็น ยี่สิบเอ็ด กิก ราคาต่างกันไม่กี่ร้อย จุดเด่นของรุ่นนี้ใช้ชิป Helio จี เก้าสิบเก้า กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน <laughs> นี่มัน Spark Series ใช่ไหมเนี่ย ดูดีไซน์โมดูลกล้องนะทุกคน สวยไหม ดูดิ กล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้าน เลนส์ เอ ไอ เลนส์ macro กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน สามสิบสอง ล้าน ไม่ใช่เพิ่มพิกเซลนะ ความละเอียด สามสิบสอง ล้าน สามสิบสอง ล้านเพียวๆ หน้าจอใหญ่ หกจุดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate สองร้อยเจ็ดสิบ เฮิรตซ์ ตัวนี้ลำโพงคู่ระบบเสียง ดี ที เอส แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ มือถืออยู่ใน rate ห้าพัน นะทุกคน ทำราคานี้ได้ยังไงอะตัวต่อมา Tecno Spark ยี่สิบ รุ่นนี้กล้องหลัง สอง ตัว กล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านเหมือนกัน อันนี้มือถือ rate สี่พัน กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านนะทุกคน แรมของรุ่นนี้ แปด กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตของ Helio จี แปดสิบห้า ขนาดหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะ ถ้าใครไม่ได้เน้นเล่นเกมนะ เน้นถ่ายรูปเซลฟี่แบบนี้ ผมว่าตอบโจทย์ยังไม่พอนะ ตัวนี้ลำโพงคู่ ลำโพงคู่เหมือนกันทุกคน นี่ลำโพงคู่ ระบบเสียง ดี ที เอส กล้องหน้าเป็นแบบเจาะรู มี Dynamic Port ตัวนี้ไม่ถึง สี่พัน บอกราคาก่อนเลยนะ อยู่ใน rate สามพัน นะทุกคน สำหรับ Tecno Spark ยี่สิบ C ตัวนี้ฝาหลังจะเป็นแบบหนังนะ โอ้โห ยังหรูอ่ะ ใครจะไปเชื่อ ราคาอยู่ใน rate สามพัน นะทุกคน ยังไม่พอนะ ลำโพงคู่ ลำโพงคู่ ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตของ Unisoc ที หกศูนย์หก แรม สี่ กิก สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก สี่ กิก รวมเป็น แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ขนาดหน้าจอ หกจุดหก นิ้ว Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เป็นแบบเจาะรู มี Dynamic Port กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล แรมจุใจให้ความบันเทิงเต็มอิ่ม <laughs> ผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวทั้ง สาม รุ่นนี้เลยนะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเน้นที่ตัว Spark ยี่สิบ Pro กันก่อนนะครับ มา มาดูกัน ตัวนี้คือสีดำ Moonlit Black สวยไหมยังหรูเลยทุกคนดูดิ มาที่อัตรา refresh หน้าจอ ฟืบนี่ ผมตั้งไว้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ดูนะ เป็นยังไงบ้าง ไหลลื่นไหมทุกคน นี่ โอ้โห รุ่นนี้สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก แปด กิกนะ รวมเป็น สิบหก กิก ตอนนี้ผมเปิดไว้อยู่ ถ้าซื้อรุ่นแรม สิบสอง กิก ก็จะสามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก เก้า กิก รวมเป็น ยี่สิบเอ็ด กิก เดี๋ยวลองดูนะ เสียบฟืบ นี่ขึ้น Super Charge ด้วยนะครับ ตัวนี้รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ถ้าเราหาหัวชาร์จที่จ่ายไฟ สามสิบสาม วัตต์มา ก็จะขึ้น Super Charge แบบเมื่อกี้ เสียบให้ดูใหม่ นี่ชาร์จเร็วไหม คะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบมานะครับ ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่น เลยนะ ดูคะแนนนะครับ คะแนน ซี พี ยู เกือบแสนสี่ จี พี ยู หกหมื่นหกพัน เมม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ยู เอ็กซ์ หนึ่งแสน ในส่วนของ Storage Test ตัวนี้ได้คะแนน สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย เลยนะ ถือว่าคะแนนสูงกว่ามือถือในเรทราคาเดียวกันเลยนะทุกคน กล้องหลังสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เรากดตรงนี้ วิดีโอของกล้องหลังสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด สอง เค มี หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ด้วย แล้วดูตรงนี้ ตรงนี้นะ อันนี้มาใหม่นะเปิดระบบสุดยอดการเพิ่มประสิทธิภาพวิดีโอ เหมือนมี เอ ไอ มาช่วยในการถ่ายวิดีโออ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมไปทดสอบให้ดู มาดูที่กล้องหน้านะทุกคน ความละเอียด สามสิบสอง ล้าน โอ้โห เป็นไง นี่กล้องหน้านะ <laughs> ถ่ายดีไหมทุกคน มาดูวิดีโอของกล้องหน้า ทุกคนดูตรงนี้นะ เราสามารถถ่ายที่ความละเอียด สอง เค ได้อ่ะ สอง เค สามสิบ frame rate หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ก็ถ่ายได้ อันนี้กล้องหน้านะครับ แล้วก็มีตัวนี้เหมือนกันนะครับ เปิดระบบสุดยอดการเพิ่มประสิทธิภาพวิดีโอ เท่าที่ดูมานะ เหมือนภาพมันจะคมขึ้นชัดขึ้นอะไรประมาณนี้ สำหรับราคาของรุ่นนี้อยู่ใน rate ห้าพัน นะทุกคน ถ้าแรม สิบสอง กิก บวกแรมเสริมอีก เก้า กิก นี่ ห้าพัน กว่า ห้าพัน กว่าเท่านั้นเอง ให้สเปคมาขนาดนี้กับราคาแค่นี้นะ ตลาดแตกสำหรับแบรนด์ tecno เรียกว่ามาแรงกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะ โอ้โห ดูน่าใช้ไหมทุกคน Tecno Spark ยี่สิบ Series ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้มากทั้ง สาม รุ่นเลยนะ ถ้าใครมีงบขนาดไหนนี่สามารถจัดได้ตามลำดับเลยนะ สายประหยัดสายเริ่มต้น ดูหนังฟังเพลง ตัวนี้ตอบโจทย์ ขยับขึ้นมาสายเซลฟี่ ดูหนังฟังเพลง โอ้โห ตัวนี้บอกได้เลยว่าคุณต้องชอบเหมือนที่ผมชอบแน่ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน สายจัดเต็มสุดทุกทางต้องตัวนี้ Tecno Spark ยี่สิบ Pro สเปคตัวนี้ถือว่าแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ Spark Series เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในรีวิวจัดเต็มเร็วๆนี้